อาชีพ Paladin แบ่งออกเป็นสองสายได้แก่ Earth และ Thunder พร้อม skill ประจำอาชีพ สิบเอ็ด skill สะบั้น สร้าง damage แก่เป้าหมายและศัตรูรอบๆ สายฟ้าคลั่งใน ห้า วินาที สร้าง damage ธาตุสายฟ้าแก่ศัตรูในระยะ เมื่อโดนศัตรูจะเพิ่ม attack ของตัวเอง หมุนแทง สร้าง damage ธาตุแสงแก่ศัตรูในเขตด้านหน้า จุติ กระโดดไปหาเป้าหมาย สร้าง damage แก่ศัตรูในระยะ โล่แสง ได้รับพลังโล่ปกป้อง และโล่สามารถดูด damage ได้จำนวนหนึ่ง สายฟ้าบิน ขว้างโล่ออกไป สร้าง damage ธาตุสายฟ้าแก่เป้าหมาย และลดความเร็วเคลื่อนที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ คำรามฟ้า สร้างผลควบคุมของตัวเองทั้งหมด และเข้าสู่สถานะคำรามฟ้าต่อเนื่อง ห้า วินาที กวาดล้าง สร้าง damage แก่ศัตรูรอบๆต่อเนื่อง พร้อมต้านผลควบคุมทั้งหมด และลด damage ที่ได้รับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ บ่อสายฟ้า ดูดศัตรูโดยรอบตัวเอง และสร้าง damage สายฟ้า โอบมังกร นำเป้าหมายสร้าง damage และดึงมาข้างหน้าตัวเอง พร้อมกับทำให้มึนงง สอง วินาที ทะลวงทัพ สร้าง damage ธาตุแสงแก่ศัตรูด้านหน้า และสร้าง damage จริงจาก เอช พี ตอนนี้ แปดเปอร์เซ็นต์ เล่นอาชีพ Paladin พร้อมกัน วันที่ สอง มีนาคม สองพันยี่สิบสาม นี้